ดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป่องไปสบายดีกันสุขสุขคนพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำยายบนมัน ได้ยังกินมื้อนี้ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะห่อใบยอ หมกหน่อไม้ใบยอพี่น้องใส่หมูสามชั้น อันนี้เป็น เมนูโปรดนะคะ อันนี้เป็นยำสบายนางรวมมิตรซีฟู้ดนะคะพี่น้องใส่กุ้งนะคะใส่ หน้าผากหมูแล้วก็เป็นสบายนางนะคะพี่น้องเป็นตะแสบบ่ หน้าตาอุ้ยน้ำไหล น้ำลายไหลด้วยพี่น้องผักกรอบแก้วเราแต่ว่าก่อนอื่นนี้พวกก็จะกิน ข้าวห้องทองก่อนพี่น้องเพราะว่ายำมันรสจัดเนาะก็จะกินข้าวห้องทองก่อนพี่น้องมื้อนี้สวยเพศง่าย จังค่อยได้อาบน้ำล้างหน้าพี่น้องเอ้ย คุยมกน้ำใหม่ ใช้หมูสามสั่งก่อน ห้องทองก่อนพี่น้องจังสิช่วยนี่ เอาเนี่ยผมช่วยเดี๋ยวสอนมา มกน้ำใหม่ใช้หมูสามสั่น ครับ ผักกรอบแก้ว ซื้อมาจะลายมือ พากันมาจะใส่สแตม พากันมาจะใส่
โอ้อยู่บ้านมาจากบ้าน แล้วก็
คือพายถุงยามเพราะปันมาสิไปหาตรวจอสมเถอะ
ไปเฮ็ดงาน ได้อหย่างกินหมกหน่อไม้เลย
มกน้ำใหม่กับยำ
ป้าดเลยหมกหน่อไม้ใส่ใบย้อน
ให้หมูสามชั้น
เลิศ
แล้วก็ยำ
พี่ข้าพาน้องอาเปา
คุยถาไป
ลายมือคนหีได้พี่บุ๋ม
ลายมือเด็ก
เอาเราบ่ทักมาเลยตัวละบุ๋ม บ่เห็นทักมาเลยตัวละป้ายก็ได้
มันรู้สึกว่าอีอ้วน อ้วนดำ ไปนำเขารถแล้วฮ้อน แล้วมันจ่ายร้าน
เกม
ทุกคนมันต้องแบบนี้เนาะ เนาะยาย
เมื่อคืน คุยกับตาลูนี่ คืนคุยกันกับตาลูนี่เรื่องที่ว่าเขาจะมาขายหน้าให้เนาะพี่น้อง มันมีสองเจ้า เจ้าหนึ่งนะติดคลองหาไรไรละ150,000เจ้าหนึ่ง นะ3 ไร่ เพิ่นจะขาย150,000 3 ไร่150,000วันนี้ยายบุญเลยว่าอยากได้3 ไร่ พูดถึงว่า กูแบ่งไว้พุ่นเด้อ พูดถึงว่า ถ้ายายบุญจะรวบรวมเงิน เอาก็เอาได้นะครับพี่น้องแต่ว่า คือเฮาเงินทุนเฮาก็บ่หลาย บ่อยากรบกวนพ่อใหญ่ ก็เลยปรึกษาเรา ก็เลยว่า อย่างน้าเอาไว้ก่อนเพราะว่าอยู่เพิ่งซื้อไปซื้อพี่สาวซื้อจากพี่สาวไป เมื่อปีใหม่นี่ก็หมดไปหลายแสนแล้ว14 ไร่พี่น้อง โอนกันแล้วไปแล้วบางปีใหม่ บัดนี้ มีคน ถามขายให้เขาเจ้าห่อนเงิน3 ไร่ 150,000มันเป็นที่ใกล้บ้าน ตอนนี้สอทอกำลังสิเดิน เลี้ยงเอาไฟเขา เอาไฟไปหอด เขาเจ้าก็เลยเดือดร้อนเงินเขาเจ้าก็เลยสิขาย วันนี้ ยายบนเลยอยากได้ แต่ว่าด้วยที่ว่าเงินเฮาอ่ะมันมีจำกัด ก็เลยปรึกษากับพ่อใหญ่ก็บ่รบกวนแล้วหรอกเพราะว่าเราให้บางปีใหม่หลายแล้ว วันนี้ก็เลย เราก็เลยว่า เอาไว้ก่อน คันสั่นยายบนก็บอกว่าไว้สองเรื่อง ถึงอยากได้งัวเติม เราก็เลยว่าคันสั่นฉันเห็นดี ทางกูอยู่สิซื้องัวไว้เพิ่ม แต่ว่าเรื่องน้าฉันว่าเอาไปก่อนเพราะว่ามันใช้เงินหลาย จังสิค่าโอนค่าหยัง วันนี้ยายบนก็เลย สิอาหน่วยไปเอานะ ไปเอางัว วันนี้มีน้องปุกกี้ ทางฝรั่งเศส อย่างเงี้ยบนเห็ดกิบ บ้านเก่าแม่แกก็อยู่นี่ญาติพี่น้องแกอยู่ อำเภอพุทธไธสงนี่พี่น้อง แกก็เคยมาหายายบนฮอดบ้าน แกก็เลยว่าอยากได้ ก็เลยคุยกันแกก็เลยว่า สิให้หน้ามาเบิ้ง ให้หน้ามาเบิ้ง สิโอนเงินให้นาเป็นผู้จัดการ เลี้ยง เดินเลี้ยงให้ มาโอนมาหยังให้ แกจะโอนเงินมาให้นา แต่ว่ากันยังบ่ชัวร์ ยังบ่100% คุยกันเมื่อคืนนี่ วันนี้ก็มี FC สนใจก็ขอช่องทางการติดต่อกับยายบุญอยู่ กับยายบุญก็ให้เบอร์ add เบอร์หยัง เบอร์ add ไลน์ add หยังกันไป ถ้าเพิ่นสนใจดีก็ให้ เบอร์โทรเพิ่นคุยกัน กับเจ้าของนา เราเลี้ยงบยายบุญไม่มีคนส่วนเกี่ยวของอหยังดอกพี่น้อง ถ้าบ่เอาก็คือบ่เอาก็คือบ่มีส่วนเกี่ยวของ บ่ได้ค่าในหนาค่านู่นค่านี่ไม่ แต่ว่าปุกี้เราได้เห็นยายบุญเฮ็ดคลิปแล้วเราเลี้ยงอยากได้นะกับอยากซื้องัวบ่รู้สิเอาหยังดีน่ะ แล้วก็จะสนใจถามมา นั่นล่ะ มันยายบุญแล้วก็ตัดสินใจแล้วล่ะ สิเอางัว สิเอางัวไว้ จังไรบัดนี้พี่น้อง สบายนะ เขาลวกมันหยาบแน่เนาะพี่น้อง มาแล้วน้ำคน ซาเล้งเจ้านี่เป็นฝูงอ่ะ คือพ่อใหญ่ตอนเนี้ย ใจแล้วอ่ะจดจ่ออยู่กับ วิชาอย่างเดียวพี่น้อง ใจเราจดจ่ออยู่กับวิชาอย่างบนอย่างเดียวเป็นอย่างคือนั่นออกแค่ <laughs> มันก็ยังว่า3 เดือนเลยพี่น้อง แต่ว่าเราใจฮ้อนนะจะให้เขาได้วีซ่ามาถือไว้ มือคือบินน้ำเนี่ย กุ้งพี่น้อง กุ้งตัวยังไง250 บาทโลละ250 บาท ถึงว่าไว้เขาเลี้ยงน่ะดีแล้วแล้วว่า เลี้ยงหน้าอยู่กลับมา อยู่มา swedan รอบนี้กลับไปจังบากันเพิ่นว่าเด้อ เอาบุ๋มบุ๋ม บุ๋ม เบิ่งอีนั่นคืออีเมน่ะจอนรถสีคันสี
เนี่ย
คืออีเมน่ะมันไม่อีเมจ้ะ
ไม่หยัง
จอนรถมาตกปลาน่ะ แสดงว่าเขาไปบอกกับผู้ใหญ่แล้วได้นี่ เด็กหน่อยลังมาลืมๆเลย เรื่องแม่น่ะ มันคือสิมาตกได้แบบจ้าๆครับปะนี่เอาคันมันบ่ไปบอกผู้ใหญ่ ใช่ไหม
บ้านไหนเด่น
นั่นน่ะอีกกอันยุกกอันพี่มันนั่นน่ะอยู่ทั้งรถน่ะคืออีเมธอ่ะ
นั่นละ อีกหน่อยบ้านไหนมันสิมา
จักแล้วลังลืมๆมาน่ะ
อ่ะกินมาเลยมองทำไม ห้องทอง ทางผิดว่ามันมาสีซื่อๆนี่ล่ะ
มันคือมาตกได้เหรอ ฮะ
มันมาสีซื่อๆ เขาให้ลงละเต้ พาบักละ มันก็ตอบ บ่แม่นบ้านเฮาเดี๋ยวนี้
บ่เป็นบ้านเฮาเนี่ยนะบ่เป็นบ้านจังน้อยบ้านเฮา นางไปบอกมันได้ไปค่ะผู้ใหญ่เห็นเพิ่นปรับเด้
จักบ่ สามทอมอยู่บ้านหน่วยมีหาเนี่ยก็บอกให้มีด่าโคตร
อ๋อด่าเฮาเหรอมาบ่บอกมึงหน่อย จึงหน่อยมาตกเด็กสาธารณะพี่น้อง สาธารณะเพิ่นบ่ให้ตก เพิ่นสิเฮ็ดเป็นส่วนกลาง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิขายบัตรให้เด็กน้อยให้คนมาตก เบ็ดคันละ100แล้วแต่สิได้ปลาหน่อยปลาหลายก็สร้างได้เด็กน้อยมันเป็นเด็กน้อยบ้านมึงจาก มันเด็กน้อยบ้านยายบน เขาอาจจะบ่รู้หรือจังไหนก็บ่รู้นะ ลูกสาวยายบนว่าไปบอกก็ได้เขาจะด่าปะ เด็กน้อยโดดเด็กน้อยกสิด่าเฮาว่าเฮาบอก ผู้ใหญ่มาเห็นผู้ใหญ่กสิด่าเฮาว่าเฮาบ่บอกเด็กน้อย นั่นเด็กนั่น อันคน นั่น ถอดที่ร้อยบอกเลยบ่ เด็กน้อยบ้านไหนบ่เนี่ย บอกก็บ่ได้บ่บอกก็บ่ได้จักว่าสิวางไดเนาะพี่น้อง บ่บอกผู้ใหญ่ก็สิมาด่าเฮาเฮาไปบอกเด็กน้อยก็ด่าเฮาอีกล่ะ ผู้อยู่ใกล้นะ เฮาอยู่ใกล้เนี่ยยาก มันใช่เป็นครูไหม เสาร์อาทิตย์ถึงไหนปิดโรงเรียน ตอนนี้มันกำลังฮิต ซิดเบ็ดฝรั่งอ่ะพี่น้อง มีคนละ2 คัน 3 คันเหมือนเดียว ร้านขายเหยื่อปลอมกับขายเบ็ดเนี่ยโอ้ได้ขายอย่างดีเลยเดี๋ยวนี้เด็กน้อยให้ว่า เขตแถวบ้านยายบนอำเภอยายบนแม่นมัด เฮ้อกันเสาร์อาทิตย์บ่พากันอยู่บ้านหรอก พากันขี่มอไซค์ล่อนหาตกปลาตกเบ็ด อิ่มแล้วพี่น้องมา กินหลายก็นี่ไม่ได้ จุก นี่อาหารว่างอยู่มี ละมุดกับ หมักแตงโม แตงโมหวานหวานพี่น้อง แดงดีพร้อม กันที่กินอิ่มจุกจุกแต่เดี๋ยวนี้ก็คือกินอย่างอื่นบ่ได้อีกเลยล่ะ โอเค เบามากจักเบาอันไหนแน่ดอกจำได้บ่ดอกพี่น้องเอาทำนั่นดอกขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยจ้าบ๊ายบาย